ทีมหญิงรอบชิงชนะเลิศรอบชิงเหรียญทองครับระหว่างทีมไทยในเสื้อแดงกับเวียดนามครับ เซตที่สองเขาเปลี่ยนเอาทางด้านของเหวียนชิบิเทรียนครับลงมาครับหมายเลขสิบ ทันช่วย โอ้โหรับเสิร์ฟเราไม่ได้ครับไปพลิกเน็ตนิดนึงครับจังหวะเสิร์ฟของทันฉุย ดูอีกครั้งครับ อัชรพรคงยศครับจังหวะมันเสีย สองคะแนนแรกในเซตที่สองเป็นของเวียดนาม ลูทิเว่ก็ลงมานะครับหมายเลขสิบแปดครับ ทันฉุย
ว่ามันไม่ดี
โอ้อัชรพร นี่ครับ ทันเรียนยกไปบิ๊กช่วย
นี่เป็นคะแนนที่เราไม่น่าเชื่อจะได้
ใช่ครับ ดูจังหวะขึ้นตีของบิ๊กเทรียนอีกทีนะครับ คนไทยก็เรียกกับบิ๊กทูเย็นนะครับ สกอร์แรกของไทยในเซตที่สองครับได้มาแล้วครับหนึ่งต่อสองแล้วเป็นเสิร์ฟของทัดดาว บอลแรกสวยครับเลอเทียน เราตีไหลหลัง ไปไม่ทันครับบล็อกเรา
จี้ใส่ทัดดาวเลยนะครับ
นี่ครับเขาเปลี่ยนบอลสั้นมาครับเอาลิทิเว่ลงมาครับ ดูจังหวะขึ้นแล้วเทคขึ้น โอ้บล็อกเดี่ยวของอัชรพรคงยศครับ สามต่อหนึ่งเวียดนามนำ ลูที ยกมาสวยครับบอลไทยแล้วมาพิมพิชยา
ล้น
คุมไม่อยู่ในสนามนะครับ ทาง นี่ครับทันชิทันชุย เล่นอยู่ในบูแคท วีลีกของญี่ปุ่นครับ พิมพิชยากกรำ ตอนแรกยกมาแล้วเขาต้องแก้ไขครับ ยังอยู่ที่เวียดนาม
ติด
โอ้ตีง่ายๆเกินไปครับทีมไทยบล็อกได้ ดูโอกาสของทีมไทยครับโอ้บอลแรกไม่ดีครับ
โอ้โห ได้อุตส่าห์ได้เซตตั้งมอนหนึ่ง
นี่ครับ ยังเก็บได้ทีมไทยยกข้ามมาวัดเอาครับ สุดท้ายเป็นของเขาที่ได้ครับทางทีมบิชชุยตีลงไปครับหมายเลขเก้า
เห็นใจพรพันธ์เลยนะครับต้องเอี้ยวตัว
ครับ
หกเมตรเพื่อที่ไปเซตบอล
แหวนชีบิทเรียนครับเสิร์ฟ โอ้บอลแรกไม่ดีเปียนุช ตีข้ามไปก่อนทีมชายโอ้เขาก็มาแล้วครับเริ่มบินแล้วครับทันเรียน โอ้ทันฉุยครับยังอยู่ครับยังไม่ลง ยังไม่ลงครับเล่นต่อครับทีมไทย ไหลหลังเก็บได้อัชรพร ต้องยก
โอ้คันถุยให้บอลอย่างดีมาก
ฉลับบล็อกครับฉลับบล็อกของหัตถยาบำรุงสุขครับ เดี๋ยวดูภาพช้าครับ อืมเขาเลือกตีบล็อกกลางครับ บิทเทรียน โอ้บอลลึกครับเราต้องแก้บอลรับเสิร์ฟแล้วครับตอนนี้ ทันฉุย เก็บได้ปิยนุช แล้วยกสามเมตรพิมพิชยา เขาก็แก้ได้ครับ ทันเทียนอ่าทันเรียนครับ บิทเทรียนหนักเลยครับ นี่ครับชัชชุออนครับเป็นสองบอลอย่างเงี้ยครับแม่ไม่เป่าครับกรรมการ
ได้แต้มอยู่ดีครับไทย
ครับ โอ้โหเนี่ยครับหนักเลยครับที่บิทเทรียน
เซตดีมากครับสามเมตรกลาง
แล้วชัชชุออนตีเข้าตรง
สามต่อห้าครับไทยตามหลังอยู่สองคะแนนแต่ชนะเซตแรกไป
หล่น
ล้น
ชัชชุออนเคาะเบาๆหล่นเหมือนกันครับ โอ้ทับเอ็กซ์ตรงนี้ขึ้นสวยแล้วครับแต่ตีบิดมากไปหน่อยครับชัชชุออน
ติดได้เองนะครับ
โอ้ทุกอย่างดีหมดแล้วครับจังหวะบิดเท่านั้นเองครับ อืมเราเราต้องลดข้อผิดพลาดก่อนครับตอนนี้ นี่ครับดูจังหวะบอลมันมันโค้งมากเกินไปครับ
โค้ชดนัยยังคงนิ่งนะครับ อย่าให้ลูกทีมตื่น กับสภาวะแวดล้อมที่ไม่เข้าข้างเราเท่าไหร่
ครับ เดี๋ยวเชนไหลหลังมาติดบล็อก ฮัลเลน โอ้โหเขาเก็บได้แล้ว แจังหวะโดนเน็ตโดนตะข่ายมันไม่ดีครับพรพันธ์พยายามรองแล้วครับ อืมดูอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะขึ้นตีของบิทช่วย นี่ครับ บอกมาว่ามีบางส่วนก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าด้วยครับ เอาครับดูเสิร์ฟของเวียดนาม ยกบอลแรกดีครับแล้วก็บอลสั้นเรียบร้อยครับหัตถยาบำรุงสุขหรือเปล่าครับ ใช่ครับน้องเตยครับหมายเลขสิบสอง สำรองดีๆของเราบอลสั้นก็ยังมีอยู่นะครับ หัตถยาลงไปเสิร์ฟด้วยครับเพราะว่าธดาวขึ้นเป็นหน้าบล็อกแล้วครับสี่ต่อเจ็ด พันฉุย แค่สามเมตรโอ้เนี่ยครับ บิทเทรนครับ เขาได้สูงครับแต่เรื่องของความแข็งแรงเนี่ยยังยังสู้ผู้เล่นคนอื่นของทีมไม่ได้ครับ
และจังหวะตบจากหลังเส้นสามเมตรเนี่ย
ครับ
ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับเวียดนาม
ใช่ครับ หัตถยา เปิดเฉียดนี้ครับบอลเข้าแล้วก็ยกหัวเสาทันฉุยยังเก็บได้ครับหัตถยา อัชราพรต้องไปช่วยบอลสอง ที่บอลข้ามไปก่อนครับน้องบีม ยกมาที่ทันฉุย โอ้โหเขาตีขึ้นตีง่ายครับลูกนี้ บอลแรกเขาเริ่มเข้าแล้วครับทางฝั่งของเวียดนามครับ
ตัวกัปตันทีมนะครับหมายเลขสามตัวเด่นเลยครับทันที
เราต้องทำลายเกม ทำแอตแทกของเขาให้ได้ครับ
ทัดดานึกแจ้ง
แต่ต่อห้าครับทางที่พิชุย โอ้บอลแรกไม่ดีอีกแล้วครับทีมไทย
ทัดดาวเอาไหม ไปหัวเสาเลยครับ
อืมชัชชุออนครับตีมุมตรงลงไปครับ
แต่เส้นออกข้างลงไปครับชัชชุอรโมกศรี
นี่ครับเขาไปดักว่าจะตีมุมฉีกเข้ากลางนะครับแล้วเราเปลี่ยนไปตีมุมตรงครับชัชชุออน ไล่มาห้าต่อแปดครับทีมไทย พรพันธ์ ตอนแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ว่ายกหัวเสาครับทันฉุย อือหือ เขายิงดีครับบอลบอลหนึ่งเนี่ยบอลแรกรับเสิร์ฟเนี่ยมันเตี้ยแล้วครับแต่จังหวะยิงของเซตเตอร์อย่างรามันเนี่ยครับ ดูอีกครั้งครับ โอ้แล้วความสูงของทันฉุยครับ หกต่อเก้ารามันเสิร์ฟ บอลแรกไม่ดีครับทีมไทย ทัชชวนตีบิดวิทเรียน ทันฉุยแก้มาก่อนโอ้เนี่ยเขายังมีโชคครับ แหมโดนปลายมือของชัชชุออนแล้วลง
สองดาราประจำทีมเลยนะครับลิเบโร่กับกับกัปตันทีมครับ ตันฉุย
นิดเดียวครับนิดเดียว เขาขยับหนีไปสิบต่อหก รามันครับเสิร์ฟต่อ ปิยนุชยกสวยแล้วอืมเรียบร้อยครับ
ทะแยงมุมได้ดีครับ
กับชัชชุอรโมกศรีครับตีลงไปแล้วลงไปเสิร์ฟด้วยครับ ดูจังหวะตีเข้าบล็อกในครับแต่ว่าบล็อกตัวเดียวของท่านฉุยครับเอาไม่อยู่ เจ็ดต่อสิบเราต้องขยับให้เข้าใกล้มากกว่านี้ครับ ชัชชุอร ตอนแรกล้นแล้วรวบลงไปเรียบร้อยครับ อัชราพรคงยศครับ นี่ครับบังคับให้เขาต้องเล่นบอลแบบนี้ครับ อยู่เสิร์ฟสองของ ชัชวรครับ แปดต่อสิบ ไปที่เดิม บิดเทียนกันเนี่ยครับ คือเขาสูงอย่างเดียวครับแต่ว่าความแข็งแกร่งหรือว่ารูปแบบการขึ้นทำเนี่ยเขายังยังสู้คนอื่นของเวียดนามไม่ได้เนี่ยครับ เขาได้สูงครับเนี่ยครับ ติดบล็อกเราเต็มๆด้วยครับแล้วบล็อกเราก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าติดครับ น่าจะเป็นพิมพิชยาด้วยครับบล็อกเมื่อสักครู่เก้าต่อสิบ โอ้ยวันนี้นะครับอย่างที่บอกเขาวันนี้เขาไม่มาครับทันเรียนครับ บอลรองถ้ารองตบเนี่ยครับต้องยกให้แต่ว่ารับเสิร์ฟเนี่ยไม่ดีครับทันเรียน ชัชวรโมกศรี อืมเรียบร้อยครับเป็นเสิร์ฟ ace ครับ
ลูก
พิมพิชวย
ลูกเสิร์ฟแฟลตสายครับ
ครับ นี่ครับ เอาวอลเลย์บอลนี่กลัวที่สุดครับ ลูกกระแทกกระแทกเต็มมือมันจะส่ายมาสุดๆเลย
ไม่หมุนนะลูก
ใช่ครับ ลอยนิ่งเท่าไหร่ยิ่งน่ากลัวเท่านั้นฮะ สิบสองต่อสิบ โอ้เอสครับ
ไม่ครับ
อืม
พุ่งกับเส้นยกธงออก
challenge ครับเนี่ยครับเรา challenge ครับ ดูครับจังหวะกระแทกลูกนี้ อืมมีโอกาสครับมีโอกาส หลานชินพิชุย ออกครับออกเหมือนกันครับ
เสิร์ฟใส่สปินแล้วนะครับแต่ลูกมุดมาไม่ทันครับออกก่อน เสิร์ฟ top มานะครับ นี่ครับลูกปั่นไปข้างหน้าแต่มุดไม่ลง
กลับมาเป็นฝั่งทีมไทยครับโดยทัดดาวนึกแจ้งสิบสามต่อสิบเอ็ด ยกมาท่านฉุย บิทเทรนติดบล็อกครับเนี่ยครับ พยายามจะตีเข้าเป็น บี ในนะครับตีแทรกเข้ามาครับ แต่บล็อกเราไม่หลงครับ โอ้โหเราไม่จับตัวที่ไหลเลยครับ เราจับที่บิทเทรนนี่เลยครับ สิบสี่ต่อสิบเอ็ดแล้วเป็นเจ้าแม่บล็อกอยู่แล้วครับหัตถยาบำรุงสุข
เวียดนามเริ่มระส่ำครับสีหน้าไม่ค่อยดีแล้วครับ
ทัดดาว ท่านฉุย ไหลหลังมาตีออกครับ ลูทีเว่ครับบอลสั้น ของทางฝั่งเวียดนาม โอ้ เขาลุกหน้าสองครับตัวเซตอ่าและลุกหน้าสามครับตัวเซตอยู่ด้านหลังครับ ทัดดาว บอลแรกมาเรายกบิ๊กเทรน โอ้ยเนี่ยจังหวะเรียกว่าคุมบอลไม่ได้ของชัชชุออนครับน่าเสียดายครับน่าเสียดาย เขาเน้นแรงครับบิ๊กเทรน บอลมันสูงไปหน่อยครับ สิบสองต่อสิบห้า อูทีเว่ครับยกมา เต็มเต็มมือครับบีหลังลูกนี้ครับ
ตีไต่เส้นลงครับ
พิมพิชยากุกรามดูอีกครั้งนึงครับ ใส่เต็มเต็มครับพิมพิมพิชยาครับน้องบีม สิบหกต่อสิบสอง พิมพิชยาเสิร์ฟครับ บอลแรกไม่ดี เก็บได้ครับพิมพิชยา อัจฉรพร โอ้ยมีเน็ตช่วยแล้วครับเรามีโชคครับลูกนี้
อัชพรก็เล่นแค่ประคองตีข้ามมาก่อนนะครับเขาบล็อกไปพลิกเน็ต ครับไทยชนะเซตแรกไปแล้วด้วยนี่เป็นเซตที่สอง
อืมบอลแรกล้นครับ แหมไม่ทันน่าเสียดายครับลูกนี้ เป็นโอเน็ตครับโอเน็ตผู้ตัดสินชาวฮ่องกงครับ ตัวเซตน่าจะอยู่แดนหลังครับอยู่แดนหลังครับอยู่แดนหลังเขาลุกหน้าสามครับ แล้วก็โดดขึ้นเล่นครับ สิบแปดต่อสิบสองทีมพิทยา โอ้บอลแรกครับไม่ดีครับ อันเดอร์ออกไปดินชิช่วยหมายเลขสิบหกครับ อืมเขาย้อนไปผิดจังหวะ ย้อนภาพช้าไปผิดจังหวะ เมื่อกี้เป็นเสิร์ฟ ของเราที่ได้สิบเก้าต่อสิบสอง ยกบอลแรกมาไม่ดีครับต้องแก้ไข ตีติดบล็อกเนี่ยครับแล้วยังได้ไหมเป็นสี่บอลครับ โอ้เป็นพาบอลครับผู้ตัดสินชาวฮ่องกงให้เป็นพาบอล ดูอีกครั้ง อ๋อนี่ครับหมายเลขเก้าครับเขาพาบอลผ่านที่พิจูเล่นสองมือครับ ไทยขึ้นยี่สิบแล้วเปลี่ยนเอาหมายเลขเจ็ด เหวียนอันครับทาฟาร์มจิเหวียนอัน บิทเรียนติดบล็อก โอกาสเป็นของทีมไทยอัจฉรพร สามเมตรชัชชุออนครับ ยังกลับมาที่ฝั่งทีมไทยหัวเสาอัจฉรพร ทันเรียน เอาค่าโอ้โหออกไปไกลครับตัวสำรองที่ลงมาใหม่ของเวียดนามครับ นี่ครับฟาร์มเหวียนนาน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสองทีมไทย ขยับเข้าใกล้ที่จะเก็บเซตที่สองไปเรื่อยๆครับ ทีมพิทยา บอลแรกไม่ดี เป็นพาบอลด้วยครับแล้วเป็นคะแนนของทีมไทยครับ ยี่สิบสองต่อสิบสอง บีมเสิร์ฟต่อครับ ไหลหลังไปเก็บได้ทีมไทย โอ้แต่ไปออกฝั่งเวียดนามครับ ย่อตัวรับไม่ทันครับพิมพิทยา ดักได้ถูกแล้วครับนิดเดียวจังหวะสะบัดมือส่งครับ
เวียดนามเปลี่ยนตัวครับ เอาเหงียนทูฮวยลงมานะครับ
นี่น้องเตยครับหัตถยาบำรุงสุข อืมบอลแรกดีครับทีมไทย ขอลงไปนี่ครับโอ้โหฉลาดเหลือเกินครับน้องเพียวอัจฉรพรคงยศครับ
บ่อน้ำมันเลยครับ ทิ้งที่ว่างตรงกลางไว้ ไม่มีใครคุมครับ
นี่ครับ ไปเสิร์ฟครับยี่สิบสามต่อสิบสาม แม่นี่ครับ เจตนาที่จะเสิร์ฟลงตรงเส้นสามเมตรครับแรงมันไม่ถึง ข้ามนี่ใจร้ายเลยครับ สิบสี่ต่อยี่สิบสาม เวียดนามเสิร์ฟ บอลแรกสวยครับทีมไทยแล้วยกหัวเสาชัชชุออนยังเก็บได้เราจะทันเรียนครับ ทัชฉุย ชัชชุออน ไม่มีปัญหาลูกที่สองครับชัชชุออนโมกศรี
เขาเล่นจังหวะลูกที่สองไม่น่ากลัวเลยนะใน
ใช่ครับ
ช่วงเซตนี้
เอาครับน่าจะเป็น
set point
ใช่เป็น set point ครับแต่สกอร์ไม่ขึ้นเนี่ย set point ครับ
กราฟิกช้าไปหน่อยครับ set point แล้วครับของทีมไทย
มาแล้วครับ
เพื่อนำสองศูนย์
ต้องแก้ไขครับทันถุยโอกาสเป็นของทีมไทยปิดโดยใครครับทัดดาวยังเก็บได้ ชัชชุออน ยังอยู่ครับทีมไทยแล้วทับเอ็กเรียบร้อยครับชัชชุออนโมกศรีครับ
ไทยชนะไปอีกนะครับในเซตที่สอง ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ นำ สองศูนย์ เดี๋ยวพักกันสักครู่แล้วมาดูกันต่อครับ